เทคนิคไลฟ์พันล้านของคนจีนทำยังไงครับทำไมหนึ่งไลฟ์เขาสามารถขายของได้ระดับหลักร้อยล้านพันล้านเลย เทคนิคของเขาบอกแบบนี้ฮะ ผมมาไปเรียนที่ประเทศจีนมา แล้วผมจะเอามาบอกคุณในคลิปนี้ สิ่งที่แตกต่างกันระหว่างคนจีนกับคนไทย คือคนจีนเนี่ย concept แรกของการออกมาไลฟ์เนี่ยเขาสอนผมเลยนะว่าอย่าเพิ่งเริ่มต้นตั้งเป้าจากยอดขาย แปลว่าการที่คุณออกมาครั้งแรกเนี่ยคุณอย่าเพิ่งคิดว่าเฮ้ยคุณจะต้องได้ยอดขายเท่าไหร่ แต่คุณคิดว่าภารกิจแรกคือการเรียกคนหรือว่าเรียกแขกดังนั้นคุณสังเกตว่าคนจีนจะชอบมาทำอะไรแปลกๆ บางทีเอาผู้หญิงสวยมากเลยนะ แล้วก็เอากล่องมา present แต่ละอย่างพูดแบบกล่องละ5วิอ่ะเปิดปั๊บไปเปิดปั๊บไปเปิดปั๊บไปเห็นไหมที่เป็นไวรัลในประเทศเรา หรือบางทีเอาคนมาเต้น แต่งชุดเป็นตัวการ์ตูนออกมาเต้นเต้นเต้นเฮ้ยแล้วมันจะขายของได้ยังไงวะมึงไม่เห็นพูดเรื่องขายของไม่เห็นพูดเรื่องสินค้าเลยออกมาแล้วอยากจะไลฟ์ต้องมาพูดเรื่องสินค้าพูดเรื่องลดราคาพูดเรื่องคุณสมบัติคุณภาพสิพูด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 ไปมันไม่มีคนซื้อเพราะอะไรครับ มันไม่มีคนดูดังนั้นภารกิจแรกของคนจีนคือทำไงก็ได้ มึงมาดูกูก่อนทำไงก็ได้ มึงมาดูช่องกูก่อน กูจะต้องเต้นกูต้องเอาผู้หญิงสวยมาเดินกูต้องทำอะไรให้มันแปลกๆ บางทีอาจจะเป็น เดินเหมือนเดินบนแคทวอล์กแต่ใช้ลู่วิ่งมาเดิน แล้วก็เปลี่ยนเสื้อไปเรื่อยๆ นี่ทำอะไรทำให้มันแปลกๆก็เรียกมี pattern interrupt ดังนั้นอยากที่จะไลฟ์ให้ได้อย่างคนจีน คุณจะต้องเริ่มต้นจากการตั้งเป้าใหม่ ไม่ใช่ตั้งเป้าจากยอดขาย แต่ตั้งเป้าโดยการเพิ่มจำนวนยอดคนดูให้ได้ก่อน เพราะจำนวนยอดคนดูเข้ามาเยอะ เดี๋ยวคุณขายได้เอง และนี่คือเทคนิคครับ